โดนของใหญ่ครับนะนะ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับผม ไม่ยอมขึ้นนะครับ มาแล้วครับผม สวายหนู สวายหนูนะครับ อือหือ นี่ครับ ใช่ไหมสวายหนูใช่ไหม ใครรู้นะนะคนไหนรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ เห็นเขาเรียกกันว่าสวายหนูปากแหลมๆอย่างนี้